มูลนิธิธรรมดีเชิญชวนประชาชนร่วมทำบุญสร้างช่อฟ้าหมายเลข 9 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี มูลนิธิธรรมดีร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่า AFS ประเทศไทย และกลุ่มเรารักกตัญญูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จัดพิธีทำบุญและร่วมทอดผ้าป่าเพื่อนำเงินไปสร้างช่อฟ้าหมายเลข 9 ครั้งแรกในประเทศไทย ณ วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมฉลองวันมหามงคล 5 ธันวามหาราช ที่มูลนิธิธรรมดีจัดขึ้น ทั้งนี้มูลนิธิธรรมดีได้รวบรวมปัจจัยจากผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญในวันนี้จำนวนกว่า 600,000 บาท ถวายแด่พระธรรมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกเพื่อนำไปจัดสร้างช่อฟ้าดังกล่าวสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญสร้างช่อฟ้าได้ที่บัญชีออมทรัพย์มูลนิธิธรรมดี ธนาคารกสิกรไทยสาขาสยามสแควร์เลขที่ 026-2-25377-7 และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 026102376 และ 087-175-3308